จัดมาให้อีกหนึ่งคันคอกรั้วเพลาลอยบรรทุกหนัก สี่ถึงห้า ตัน เอาใจสาย All New D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงหลักหมื่นจัดทรงลงล้อมาให้พร้อมบรรทุก ออกรถง่ายพร้อมวิ่งงาน จดทะเบียนลงเล่มมาให้จากวิศวะสนใจคันนี้ ดูคลิปแป๊บมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย สาขาสุราษฎร์ธานีวันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบิน จัดรถ All New D-Max เข้าใหม่มาให้สำหรับใครที่กำลังตามหารถคอกรั้วเพลาลอยปีใหม่ๆไม่น้อยๆ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นรถคอกรั้วเพลาลอย บรรทุกหนัก สี่ถึงห้า ตันจัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคันเอาใจสาย All New D-Max ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ เป็นคอกรั้วเพลาลอย บรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตัน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดตัวรถทั้งภายนอกและภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าใหม่เป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะ สภาพสวยๆ ไฟหน้าใส่กิ๊กมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สภาพสวยๆ นี่เลยมาพร้อมกับตัว isuzu dmax นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหน้าให้เห็นกันแบบชัดๆ สวยๆ ตัวนี้ ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สีน้องเป็นสีเทานะคะ สวยเดิมมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าที่สำคัญตัวนี้ต้องบอกเลยว่านะคะจัดทรงลงล้อแต่งหล่อมาให้พร้อมซิ่งนะคะ กับคอกรั้วบรรทุกหนักนะคะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวน้อง ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้นะคะ ลูกค้าจ๋าสภาพสวยงามมากๆ ตัวนี้จัดล้อแม็กมาให้นะ เป็นล้อแม็กเวลค่ะ ลูกค้าจ๋าขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่แป๊บจัดมาให้นะ ล้อแม็กคู่หน้าสภาพสวยๆเลยลูกค้ายางหนา ดอกยางพร้อมวิ่งงานกันได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวอยู่ที่กระพุ้งแก้มด้านข้างนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะเป็นตัว Spark นั่นเองนะ ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้า เบ้ามือจับสีดำสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้าง ตัวนี้น้องเพิ่งสปานะเราก็มารีวิวด่วนๆให้ชมแบบรายละเอียดของตัวรถกันไปเลยนะคะ มาดูส่วนของตัวน็อตนะคะ สวยเดิมมากๆค่ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ จัดมาให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ ความสวยของตัวน้องเม็ดอาร์คยังคงสวยเดิมนะคะ ตัวน้องไม่มีรอยโดนข้างมานะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ ในส่วนของรายละเอียดตรงแผงประตูนะคะน็อตต่างๆ สวยเดิมมากๆนะคะ ลูกค้าจ๋า กระจกปรับด้วยไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆเลย นี่เลยตัวแผงประตูไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ รถสวยเดิมแน่นอน รับประกันความสวย ในส่วนของตัว ท้ายกระบะนะคะ ก็ยังคงเม็ดอาร์คสวยเดิมนะจะหลุดไปจนถึงด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติม เชื้อเพลิงนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้ได้ในส่วนของตัว ยางมิชลิน เป็นล้อเพลาลอยนะคะ สวยๆเลยลูกค้า ตัวนี้ได้ยาง สอง สอง ห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะ เป็นยางมิชลินมีผ้าใบหนาถึง แปด ชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาลอยบรรทุกหนักๆไปได้เลย ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยนะคะ นี่เลยให้ดู ตัวนี้ตกแต่งสติกเกอร์มาให้แบบสวยๆ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้ด้านหลังของตัวน้องก็จะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวด้านหลังก็จะมีตัวล็อกมาให้ถึงสองชั้นนะคะ มีตัวล็อกเดิมๆมาจากโชว์รูมตัวนี้ตัวล็อกที่เราเสริมขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวรถได้มากยิ่งขึ้น และคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ เป็นบันไดหรือว่ากันชนด้านหลังเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายนะ ตัวสติกเกอร์ด้านหลังก็มีมาให้พร้อมนะคะ isuzu dmax นะคะ ตัวนี้ ดี ดี ไอ Blue Power ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ฝาท้ายเดิมๆเลยลูกค้า เม็ดอาร์คยังกลมสวยเดิมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเหล็กกั้นด้านหลังมาให้นะคะ ความสูงของตัวคอกก็ประมาณ สิบชั้นครึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นคอกรั้วแซมเลตมาให้นะคะ พร้อมบรรทุกกันเลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดช่วงล่างกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเสริมช่วงล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแหนบ มีมาให้แบบหลายชิ้นมากๆ เป็นแหนบหนาอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวโช้คมาให้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ต้นหรือว่า สอง คู่ ตัวนี้ยางสแปร์ยางอะไหล่ สาแหรกตรงเตงสกี มีมาให้ครบคันนี้ เราดามในส่วนของตัว กระบะล่างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าพร้อมบรรทุกหนักกันไปเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัว All New D-Max เครื่อง สามพัน เป็นคอกรั้วเพลาลอยบรรทุกหนักๆ จุกๆ สี่ถึงห้า ตันมาจับตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ตัวสติกเกอร์ต่างๆ เราติดให้ใหม่ ยังคงสภาพสวยๆเลย สีตัวรถก็เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นสีเทานะเคาะฟังเสียงได้เลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นตัวเพลาลอยนะคะ ให้ดูในส่วนของตัวสภาพตัวยางต่างๆ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกหนักนะคะ นี่เลย เครื่อง สามพัน ใครต้องการในส่วนของตัว All New D-Max คอกรั้วเพลาลอยมาจัดตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า ด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะ แผงประตูคุมโทนด้วยโทนสีดำ ตัวนี้กระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะคะ ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกต่างๆ ใช้งานได้ปกติมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย ตัวแผงประตูนะคะ ก็ยังคงความสวยเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะสำหรับตัวรถของเราเดี๋ยวแบบให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะคะพี่ๆ ตัวนี้เม็ดอาร์คก็ยังคงสวยนะคะ ตัวรถไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน เพราะว่าเรารับประกันนะคะ ตัวเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคนะ ดูคลิปนี้ก็สามารถจับจองออกรถกับแป๊บได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสติกเกอร์นะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ยังมีมาให้ครบนะเลยนะ แม่ไม้แม่แรงต่างๆ มีมาให้นะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยๆ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวเลขไมล์กันต่อเลยนะคะ ว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ บอกได้เลยไมล์น้อยมากๆนะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นจากคุณลูกค้า แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานแบบปกติเลยนะคะ ไมล์น้อย ลูกค้าจ๋ารถปี สองพันยี่สิบสาม พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะ ช่องใส่ ซี ดี ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟังต่างๆ ฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะให้ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ปรับแบบแมนนวลมาเลยนะคะ มีตัว power outlet ต่างๆ มาให้ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลหก สปีดค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สภาพสวยๆนะคะ ตัวเบาะต่างๆ ก็มีเก๊ะด้านในมาให้นะคะ ด้านบนกันบ้าง ตัวนี้ด้านบนยังไม่ได้แกะถุงนะคะ มีตัวม่านบังแดดมาให้นะคะ ตัวไฟต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ตัวกระจกมองหลัง ก็ยังคงสภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ตัวนี้อย่างแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิดห้องเครื่องนะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านหน้ากันบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ให้ชมสภาพนะคะ รอบๆคัน ตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเวล ล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ บรรทุกหนักจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะจ๊ะ สำหรับห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power ตัวห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ลูกค้าจ๋า สภาพต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องคือสวยเนียบมากๆเลยนะคะ นี่เลยคานหน้าสวยเดิมน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขัดรอย รอยถอดนะคะ ตัวนี้แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้ตัวน้องเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะคะ สามารถตรวจสอบได้เลย ตัวน็อตนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถสวยเดิม ฝากระโปรง ตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวรายละเอียดตัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะ ตรงฝากระโปรงก็ยังสวยกลมคมชัดนะคะ ให้เห็นกันแบบ ชัดๆกันไปเลยนะ ตัวน็อตฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันลูกค้าก่อนออกรถมีการตรวจเช็คตัวรถให้นะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่มาให้จากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการมาให้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับเสรีไทยรถสวยนะ น้องแป๊บจัดโปรโมชั่นแจ่มๆมาให้ เดี๋ยวน้องแป๊บมาแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นสเปคตัวรถกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่กำลังตามหาตัวคอกรั้วเพลาลอย สาย All New D-Max คันนี้แป๊บจัดมาให้นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้น จัดมาให้ในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวน้องเป็นสีเทาเดิมๆโรงงาน ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะ ใครที่สนใจรถคอกรั้วเพลาลอย คันนี้นะแป๊บเสริมช่วงล่างจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้เรียบร้อยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บโดยตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากได้รถคอกซิ่งไปวิ่งงานวิ่งบรรทุกผลไม้พืชผลตามฤดูกาลก็สามารถจัดน้องแป๊บได้เลยนะคะ จัดง่ายออกง่าย วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย